สวัสดีครับนี่ช่างไม้ข้อหาดนะครับ วันนี้มาส่งงานยกยิงเนาะนี่ครับ จับซ้ายถ่ายเปล่านะตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปจะขึ้นราคาอีกอีกนิดนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะขึ้นราคาเพราะไม้มาแพงมากไม้หายากแล้วด้วยตอนนี้เนาะอ่ะยังไงก็พวกประดู่นะครับเนาะงานกำลังจะเข้าเรื่อยๆเนาะไม้มาแล้ว เดี๋ยวผมจะจะทยอยส่งกันเรื่อยๆนะครับ ใครที่สั่งประดู่เข้าไว้ แล้วก็พวกงานศูนย์งานอะไรก็จะทำส่งกันยาวๆนะครับ ช่วงนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูลายปืนตัวนี้ก่อนนะครับมาดูครับสวยๆนี่ครับสวยมากตัวนี้นี่ครับแดงแปดนี่ครับ
เออไอ้สูบน้ำมันแดงจังอ่ะ
เนี่ยสวยแน่นอนครับ งานเนียนๆ
ราคาห้าร้อย
ราคาห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวอนาคตหน้าน่าจะขึ้นราคานะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะ พวกกำคอก็เหมือนกันครับ อาจจะขึ้นราคานะ เดี๋ยวดูราคาไม้ไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้ไม้มาแพงมาก
ค่าส่งบอกร้อยห้าสิบบาท
เหมือนเดิมนะครับค่าส่ง อ่ะ ใครชอบก็
ราคาพร้อมใช้งานลูกค้าลงสีเอง
ใช่ นี่ครับ
ชุดนี้เริ่มทำ
นู่นครับกำลังตัดแบบแบบ
เริ่มทำประดู่
นี่ครับประดูกำคอใครชุดชุดประดูกำคอนะครับ เตรียมเตรียมขโมยตังเมียรอเลยครับ
ประดู่ที่สั่งเข้ามานะคะ ใครที่รู้ตัวว่าสั่งประดู่
ครับ
ทั้งแบบเป็นงานท้าแล้วก็พร้อมยิง
เดี๋ยวจะทยอยส่งกันเรื่อยๆเนาะ แล้วก็พวกงานพวกชิงชัน พวกพยุงก็รออีกหน่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะส่งชุดชุดนี้ให้หมดก่อน แล้วก็
กำลังหาไม้อยู่
กำลังหาไม้กำลังสั่งมาอยู่ครับตอนช่วงช่วงนี้เนาะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ ใครๆที่มาติดตาม แล้วก็มีช่อง YouTube ชื่ออะไรนะ
ชื่อเหมือนชื่อเพจเหรอ
อ่า
จำชื่อเพจได้ไหม
ช่อง YouTube นะครับ ผมทำ YouTube ด้วยลง YouTube แล้วตอนนี้ อ่าเผื่อท่านใดอยากทำปืนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะลงเข้าไปสอนอยู่ในคลิป YouTube นะครับ ชื่อช่องช่างแบงค์คลองหาดเนาะใช่ไหมช่างแบงค์
ชื่อเดียวกันกับชื่อเพจชื่ออะไร
เออเออชื่อ ช่างแบงค์หน้าไม้ยิงปลาใช่ไหม
ช่างไม่คองหาหน้าไม้ยิงปลา
เออ อ่า นั่นแหละครับ ยังไงก็ฝากฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ